ในช่วงนี้นะคะเราคงจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของคำว่า Stagflation กับ Recession นะคะ วันนี้ทาง Wealth Weekly นะคะเลยอยากจะพาไปฟังมุมมองนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่า Stagflation เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย สอง เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังชะงักงันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ประกอบเป็นเรื่องที่สองก็คือเรื่องของเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ อันนี้สอง เหตุการณ์นี้จะรวมกันเป็น Stagflation ส่วน Recession ก็คือเศรษฐกิจถดถอยนะคะ ก็คือเราอาจจะต้องไปดูนะคะ เพราะว่า Recession เนี่ยเศรษฐกิจถดถอยมันอาจจะถดถอยทางเทคนิคก็ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ทั้งสองเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นวิกฤตรอบใหม่ของเศรษฐกิจโลกนะคะ ซึ่งประเทศไทยเองก็อาจจะโดนหางเลขตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้ Wealth Weekly อยากฟังมุมมองจากทางด้านของนักวิชาการนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมืองค่ะ วันนี้จะพาไปฟังนะคะ มุมมองจากทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สมชายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องฟังมุมมองจากอาจารย์สมชายหน่อยนะคะ เพราะว่าเราคุยกันเรื่องของ คือได้ยินมาบ่อยเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่ไปผ่านมาไม่นานนี้นะคะ ก็คือว่าคุยกันเรื่องที่ว่า Stagflation คืออะไร Recession คืออะไร มันแตกต่างกันยังไง แล้วไทยกำลังเผชิญกับภาวะนี้อยู่หรือเปล่านะคะ อยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึงความแตกต่างของสองเรื่องนี้ และอะไรที่มันแก้ยากกว่ากันนะคะ อาจารย์คะ
ได้ครับยินดีเลยครับ แต่ Recession นะครับ หมายความว่าก็แยกมาเป็น Recession สองแบบ แบบนี้เขาเรียกว่า Recession ทางเทคนิค นะครับ Recession ทั่วไป คือ Recession เนี่ยหมายความว่าในทางเทคนิคนะครับอัตราการเติบโตที่เราเรียกว่า จี ดี พี ผลิตภัณฑ์มวลรวมนะครับภายในประเทศเนี่ยนะครับมีการติดลบนะครับสองไตรมาสติดต่อกัน เราเรียกอันนี้ว่าเป็น Recession ในทางเทคนิค นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีการติดต่อกันยาวหน่อยนะครับ เป็นปีเลย ปีนั้นเกิด Recession อันนี้ก็คือ Recession เพราะฉะนั้น Recession ทางเทคนิคเนี่ยบางทีนะครับ แล้วก็บ่อยนะ ทั้งปีเป็นบวก จี ดี พี เป็นบวก แต่อาจจะเดือนนั้นหกเดือนนั้นมันติดลบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วน เพราะฉะนั้น Recession ก็พูดจริงก็ไม่ใช่ว่าน่ากลัวอะไรมากมายเท่าไหร่ ยิ่งถ้าทางเทคนิคแล้วนะครับ ก็จะมีการเกิดขึ้นบ่อยขึ้นมาหน่อย อันนี้คือ Recession นะครับ ทีนี้พอ Stagflation เนี่ยนะครับ Stagflation มันมาจากคำสองคำก็คือ stagnation ก็คือหยุดนิ่ง กับ inflation ก็เลย stagflation เพราะฉะนั้นสองคำนี้มาบวกกันก็พอจะรู้ว่ามันหยุดนิ่งแล้วก็มีเงินเฟ้อสูง
อืม
เพราะความหมายของ stagflation เนี่ยนะครับจึงหมายความว่าสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับหรือติดลบ จี ดี พี นะลงมาต่ำมากหรือติดลบ แล้วก็เงินเฟ้อสูง เพราะฉะนั้นนี่ไม่ดีครับเพราะนั่นหมายความว่าอยู่ในสภาวะที่นะครับของแพงอะไรต่ออะไรแพงเงินเฟ้อสูงและเศรษฐกิจยังมีการติดลบด้วยอันนี้ก็เป็น stagflation นะครับทีนี้ในลักษณะของพวกนี้นะครับเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าไอ้ตัว recession เนี่ยมันไม่ได้นำไปสู่เรื่องของไอ้ตัว stagflation นะครับแต่ถ้าเกิดชั่วคราวนะครับอย่างเช่นมีไอ้ตัวเงินเฟ้อนะครับสูงแล้วก็ recession เป็น technical อันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็น stagflation มัน stagflation ต้องหมายความว่าสิน inflation สูงแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยติดลบนะครับหรือต่ำมากๆติดต่อกันอันนี้ไม่เคยดี
อืม
stagflation เป็นปีต่างๆนี่คือความแตกต่างระหว่างคำว่า
อืม
recession กับคำว่า stagflation ครับ
อืมค่ะก็คือว่า stagflation เนี่ยคือเรื่องของเศรษฐกิจก็คือไปดู จี ดี พี ถ้าเกิดว่ามันมีการติดลบติดต่อกันยาวนานต่อเนื่องอันนั้นก็คือเข้าสู่ เอ่อ stagflation คู่กันกับเงินเฟ้อ
คู่คู่สองตัว จะต้องคู่กับเงินเฟ้อสูง
อืม
คู่กับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับอ่อนตัวลงต่ำมากๆหรือเรียกว่าอะไรครับหรือติดลบ
อืม
อันนี้คู่กันไปด้วย stagflation แต่ถ้า recession
อ๋อ
คือดูอย่างเดียว คือดูเรื่องของ จี ดี พี มีเรื่องของการ
อืม
ลบติดต่อกันสองไตรมาส ครับ
อืมค่ะมิน่าล่ะเขาถึง
เงินเฟ้อสูงก็ได้ นะครับเงินเฟ้ออาจจะต่ำก็เป็น
อ๋อเขา
recession เนี่ย recession คือ จี ดี พีติดลบต่อสองไตรมาสหรือถ้าติดต่อกันมากกว่าสองไตรมาสก็เอ่อเรียกว่า
อืม ค่ะ
recession นะครับมัน technical เนี่ยหมายความว่าแค่สอง
อืม
สองสองไตรมาสนะครับแล้วก็นะครับ
อ่ะ ค่ะและตอนนี้ที่เขากำลังพูดคุยกันอยู่นะคะมีนักวิชาการหลายคนเลยนะคะนักวิเคราะห์ต่างๆก็พูดกันถึงเรื่องว่าสหรัฐอเมริกากำลังเจอกับ Stagflation อันนี้เขาเป็นเพียงแค่ Stagflation แบบเอ่อยังเข้า Stagflation หรือยังหรือว่ายัง
อย่างครับ อเมริกาเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามีการกลัวกันว่าปีหน้านะครับจะเกิด recession เพราะว่าตอนนี้เราจะดูนะฮะเศรษฐกิจอเมริกายังมีการขยายตัวอยู่แต่อย่าไปดูแค่ไตรมาสนะฮะคือทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นเ,
อืม ค่ะ
เรื่องของอะไรครับจะเห็นว่าเรื่องของคนตกงานเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะตกงาน สามจุดหก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่า full employment นะครับเพราะในกรณีสิ่งที่เขาดูอยู่ก็คือเป็นแค่อะไรครับเงินเฟ้อสูงนะครับเงินเฟ้อสูงเพราะว่าเข้าไปถึงเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม
เก้าจุดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ แปดจุดหก ถือว่าสูงมากในรอบ สี่สิบ ปีแต่คนก็มีความรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันสูงนะฮะแต่ก็มีการวิเคราะห์กันว่าจะเกิด recession ในปีหน้านะครับเพราะเขามีความรู้สึกว่าเศรษฐกิจอาจจะมีลักษณะ ติดลบนะครับเพราะฉะนั้นในนี้อาจจะมีการติดลบแต่อันนี้อาจารย์ได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็น stagflation เพราะติดลบอาจจะติดลบกันนะครับสองไตรมาสหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะถ้าจะเป็น stagflation เนี่ยจะต้องหมายความว่าคู่ขนานกันไประหว่างเงินเฟ้อกับเรื่องของเศรษฐกิจที่มัน ติดลบนะฮะหรือว่าต่ำมากๆเนี่ยกินระยะเวลาเนี่ยครับ
อืม
หลายหลายต่อหลายหลายไตรมาสซึ่งกรณีที่เห็นได้ชัดในทศวรรษหนึ่งเก้าเจ็ดสามเนี่ยตอนนั้นแหละครับเกิด
อืม ค่ะ
stagflation ในประเทศต่างๆเยอะแยะมากเลยครับโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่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 ร่ำรวยต่างๆเหล่านี้คือขนานกันไปเงินเฟ้อสูงแล้วก็เศรษฐกิจติดต่ำใช้เวลาเนี่ยเป็นเวลาหลายปีอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยครับ
อืม อืมค่ะถ้าเกิดว่ากลับมาที่ประเทศไทยค่ะอาจารย์คะพูดถึงเรื่องของ Stagflation เราก็ยังไม่เผชิญกับภาวะนี้ถูกไหมคะเขาเพราะว่าตัวเลข
ใช่ดี
จี ดี พี มันก็ไม่ได้มีการติดลบเรากลับดูเหมือนว่าเศรษฐกิจขยายตัวได้อีกต่างหากตรงนี้มันดูค่อนข้างขัดกันกับชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันยังไงก็ไม่ทราบค่ะอาจารย์คะ
ออก
คือรู้สึกว่าเอ่อตามตัวเลขเนี่ยเอ่อที่ออกมาเอามันก็เป็นตัวเลขแต่ว่าความรู้สึกว่าเศรษฐกิจชะงักงันนะคะหรือว่าเอ่อเศรษฐกิจชะลอตัวมันเกิดขึ้นกับเราด้วย
ดีมาก อืม
มันมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคะที่เรายังไม่เจอกับ
โอเคดีมากครับ
Stagflation แต่เรากำลังรู้สึกว่าเรากำลัง Stagflation อยู่
ที่เล่ามาดีมาก อันหนึ่งคือข้อเท็จจริง fact กับนะครับข้อเท็จจริงคือ fact reality กับ perception นะครับเพราะฉะนั้นไอ้จริงๆอ่ะ fact reality เราไม่ได้เกิด stagflation เราไม่ได้เกิด recession เลย ปีนี้นะครับผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย จะขยายตัวต่อเนื่องและผมคิดว่าอาจจะสูงกว่าที่หลายคนคาดเลยนะครับผมยังคิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจไทยปีที่แล้วนะครับเรา ติดลบไอ้เราบวกนะฮะ หนึ่งจุดหก
อืม
สอง ปีที่แล้วเราติดลบ
ใช่
หกจุดหนึ่ง นะครับสองปีที่แล้วตอนที่เกิดโควิดปีแรกนะฮะ หกจุดหนึ่ง ปีแล้วเนี่ยบวก
ค่ะ
หนึ่งจุดหก ปีนี้นะครับ
อืม
คิดว่าขยายตัวนะฮะได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กว่าด้วยซ้ำเพราะเศรษฐกิจของเราเนี่ยไม่ได้เกิด recession อะไรเลยนะครับและไม่มี
อืม
recession ทางเทคนิคด้วยไม่มีไม่ได้เกิด เงินเฟ้อเราสูงใช่ครับครับแต่ถ้าเทียบกับอเมริกายังต่ำที่เงินเฟ้อเราเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าในสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีแต่ถ้าคิดไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็คงจะทั้งปีเนี่ยประมาณสัก ห้าหรือ หกเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นก็คงค่อยๆเริ่มลดลงเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อของเราก็ยอมรับว่าสูงแต่ขณะเดียวกันของเราไม่มีเรื่องของ stagflation เพราะ stagflation หมายถึงว่าเศรษฐกิจจะต้องต่ำมากๆหรือติดลบไปเลยนะครับแล้วก็เงินเฟ้อสูงเพราะขณะนี้ recession เราก็ไม่มีเอ่อเงินเฟ้อเอ่อเงินเฟ้อก็ใช่อันนี้อยู่ในระดับหนึ่งถูกต้องนะครับสูงนะครับแต่ว่าคนทั่วไปจะมีความรู้สึกว่ากำลังเกิด stagflation คือ perception คือคน
อืม
ที่เป็นเหตุผลว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับขยายตัวจริงแต่ไอ้ตัวที่มันทำให้คนมีความรู้สึกแย่คือหนึ่งนะครับเรื่องของอะไรครับเรื่องของข้าวของมันแพงมาก แล้วพอข้าวของแพงมากพอเกิดโควิดพอเจอปัญหาจากเรื่องยูเครนซึ่งทำให้อาหารแพงพลังงานแพงทุกคนมันมีความรู้สึกแย่เงินหายไปจากกระเป๋าตกงานบ้างเงินหายไปกระเป๋าและแถมจริงๆก็มีอีกหลายเรื่องบางเรื่องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคเพราะความรู้สึกของคนทั่วไปตายแล้วและยิ่งสองสิ่งนะฮะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันพลังงานราคาแพงแต่ตอนนี้ลดลงแล้วนะครับพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เรื่องของอะไรครับอาหารแพงซึ่งทั้งหมดก็มีหลายเรื่องโควิดบวกกับเรื่องของรัสเซียยูเครนเพราะความรู้สึกของคนก็คิดว่าโอ้แย่แล้วอะไรต่างๆไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยความรู้สึกของคนเลยคิดในใจเองฮะว่าโอ้ยมันแย่มากๆเลยนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดในภาวะแบบนี้และยิ่งตอนนี้เราจะเห็นนะฮะพอเกิดมีการคลายล็อกดาวน์เนี่ยนะครับ
อืม อืม
คนเนี่ยออกมาเที่ยวกันเป็นว่าเล่นขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะครับใครต่อใครไปเมืองนอกนะ วีซ่าบางแห่งนะผมยกตัวอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะคุณมาดูคนล้นเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็มันก็มีคนสองกลุ่มฮะกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ลำบากซึ่งเป็นพวกรากหญ้าพวกนี้ต้องยอมรับเขาคงมีความรู้สึกคล้ายๆเอ่อ
ค่ะ
Stagflation ในความหมายที่
อืมอืม
ที่เขาคิดเองนะครับเอ่อส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคงไม่ได้คิดอะไรเพราะพวกนี้ก็มีรายได้มีอะไรต่างในภาวะโควิดก็ยังไม่ได้ถูกกระทบอะไรเลยครับ
อืมค่ะก็คือถ้าพูดถึงเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยก็คือว่าเราไม่ได้เกิด Stagflation เลยแต่ถ้าเกิดเอ่อเกี่ยวกับสภาพจิตใจของคนที่อยู่ภายในประเทศด้วยภาวะที่มันรุมเร้ามานานนะคะตั้งแต่โควิดพอเปิดประเทศมาเขาก็ยังไม่สามารถจะฟื้นได้ถูกไหมคะพอจะฟื้นทีนึงก็มาเจอภาวะของราคาพลังงานสูงอีกนะคะมาเจอ่เรื่องที่มันไม่ได้ควบคุมได้มันเป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยภายนอก
ใช่ครับ ใช
ใช่ไหมคะคือมันเราไปสั่งให้รัสเซียยูเครนหยุดไม่ได้
ใช่ครับ
คือเราก็อาจจะต้องเผชิญเรื่องเหล่านี้ต่อไป
ใช่
ราคาพลังงานที่ที่ลดลงมาค่ะอาจารย์มันเกิดจากอะไรคะมันมันจะลดลงมาช่วงนี้แต่ว่าอย่าลืมว่าในช่วงของปลายปียังมีฤดูหนาวของยุโรปสหรัฐอเมริกาที่ยังต้องเผชิญอยู่ช่วงนี้ราคาพลังงานลงมาได้ยังไงคะ
ครับ ครับจริงๆไม่ต้องรอฤดูหนาวครับเมื่อวานนี้รัสเซียประกาศลดไอ้เรื่องของไอ้ตัวส่งก๊าซจาก Nord Stream นะฮะที่จริงมันลดไปแล้วเหลือสี่สิบนะจะลดต่อตั้งแต่รู้สึกจะวันนี้มั้งนะครับอีกยี่เหลือยี่สิบเพราะฉะนั้นสหภาพยุโรปตอนนี้ก็เตรียมการเลย
อืม ค่ะ
อีกหน่อยคุณนะลดหมดแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องถึงหน้าหนาวเลยครับตอนนี้กำลัง ถูกเล่นงานแล้วเพราะฉะนั้นในกรณีก็หมายความว่ามันก็ส่งผลนะครับในระดับหนึ่งส่งผลในระดับหนึ่งก็คือว่า ไอ้ราคาตัวแก๊สเนี่ยนะครับมันต้นไปสูงสุดนะอย่างยุโรปเนี่ยแย่หน่อยขึ้นไปห้าเท่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเหรียญต่อเมกะวัตต์ต่อ hour นึกภาพผมครับแต่อันนี้ไม่ใช่หมายถึงทุกประเทศเจอแบบนั้นเพราะฉะนั้นในยุโรปเนี่ยแย่หน่อยอเมริกาแม้กระทั่งยุโรปบางประเทศก็ไม่ได้ถูกกระทบอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นยุโรปตอนนี้ก็เลยเตรียมการว่าย่ำแย่นะครับคือเตรียมการก่อนหน้าหนาวเลยหนึ่งนะครับมีการออกมาตรการในการร่วมมือกันโดยที่บางประเทศที่ไม่ได้รับท่อไม่ได้ถูกกระทบมัน
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่อยู่ในนั้นเพราะตอนแรกเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงจะมีการดำเนินมาตรการหนึ่ง
อืม
ประเทศเหล่านี้ก็มีการ diversify นะครับไปซื้อจากนะจากทางด้านของนอร์เวย์กับอเมริกากาตาร์อัลจีเรีย
อืม
สองมีการนะครับ ปรับปรุงเรื่องของอะไรครับการใช้พลังงานทดแทนสามเอาพวกฟอสซิลมาใช้บ้างเพิ่มและสี่ก็มีการเตรียมการถึงขนาดว่าหนึ่งนะครับมีการ
อืม
เอามาให้ ration นะครับก็คือแบ่งสำหรับโรงพยาบาลโรงเรียนแต่ถ้าเป็นโรงงานบางแห่งอาจจะบอกไว้คุณลดเรื่องของการทำงานลงได้ไหมบางแห่งนะอาจจะว่าแก๊สไม่พออาจจะหยุดเพราะฉะนั้นในผลกระทบอันนี้นะครับมันบอกได้เลยว่าบางประเทศนะครับมีการวิเคราะห์ไว้ว่าจะมี recession แน่นอนนะครับเพราะว่าเจอแบบนี้โรงงานหยุดก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดรัสเซียตัดหมด
อืม
ขนาดนี้ตัดยี่สิบนะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดตัดแก๊สหมดในกรณี
ค่ะ
เยอรมันเนี่ยอาจจะติดลบนะครับสาม
อืม
สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออสเตรียอาจจะติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ อิตาลีอาจจะติดลบ ห้าจุดห้า แล้วก็ โดนโดนมากหน่อยเพราะพึ่งพาเยอะฮังการีอาจจะติดลบ หกจุดห้า แต่พวกนี้เราก็ฟังหูไว้หูเป็นประมาณการเพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตั้งแต่รบกันมาเนี่ยสหภาพยุโรปตอนนี้มีการเตรียมตัวนะลดการนำเข้าแก๊สจาก รัสเซียเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเพราะฉะนั้นในกรณี
อืม
กระทบต่างๆเหล่านี้หรือพูดง่ายๆราคาแก๊สหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในภาษา ในภาษาทางด้านการลงทุนก็ discount ก็คือมันสะท้อนอยู่ที่ราคาเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าอีกหน่อยไม่ใช่ราคาพลังงานจะสูงขึ้นนะราคาพลังงานเนี่ยที่เราคุยอยู่เนี่ยมันตอนน้ำมันนี่ขึ้นไปร้อยเยอะมัน peak แล้วหรือพูดง่าย
อืม
อย่างเก่งก็คือกำลัง peaking ผมเลยพูดเป็นศัพท์อักษรศาสตร์กำลังอยู่ใน present perfect continuous tense นะครับ
อืม
it's peaking เพราะฉะนั้นก็คือมีคนวิเคราะห์ด้วยในไตรมาสที่สามเนี่ยพวกนี้จะเริ่มลงด้วยซ้ำเพราะว่ามันสะท้อนว่าเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่กันประเทศต่างๆความต้องการทางด้านนี้มันลดลงนะครับเพียงแต่มันถูกเลือกรัสเซียยูเครนแต่ว่าก็เล่นหนักไปถึงเรียกว่าใกล้ใกล้กับเพดาน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับคนก็มีความรู้สึกเฮ้ยมันถึงลดลงไงจากร้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ อืม
วันนี้ก็ประมาณเป็นเบรนท์นะฮะร้อยหกเหลืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็สะท้อนสองเรื่องกลัวเรื่อง
อืม
recession กับอีกกลัวหนึ่งเรื่องที่เอ่อไอ้อะไรครับก็คือเรื่องของเอ่อการเอ่อการลบที่มีผลกระทบและตอนนี้ทางด้านสหภาพยุโรปกับอเมริกาก็ร่วมกันก็เรียก
ค่ะ
capping ช่วยกันให้ราคาน้ำมันอันนี้น้ำมันนะครับไหลออกแต่อย่าราคาเกินไปอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ผมคิด
อืม ๆ
สิ่งที่เราเห็นถ้าเป็นน้ำมันนะร้อยยี่สามสิบกว่าเนี่ยตอนนั้นเป็นพีคแล้วตอนนี้ก็ลดเพราะฉะนั้น
อือ
ว่าแนวโน้มนะครับ
ๆ ค่ะ
ตรงอยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าในที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางลดลงครับ
อืม ค่ะ แต่คงจะไม่ได้เห็นลงไปสักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญนะ <chuckles> ต่อบาร์เรลไม่
อ๋อ
คงไม่เห็นแล้ว <chuckles>
ไม่เห็นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็ ไหน ๆ ก็เฉียดร้อย
ถ้า
อยู่ตรงนี้ <chuckles>
ถ้าอยู่เมืองไทยนะฮะเมื่อประมาณไม่กี่วันเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมกดกดนะอ่าขนรถผมเข้ามาจามเนี่ยห้าสิบเอ็ดบาทนะตอนนี้ปรากฏว่าวันสองวันเนี่ยเหลือสามสิบเจ็ดเหลือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
<chuckles> ค่ะ อืม
เยอะพอสมควรเลยครับ
อืม ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของพลังงาน ราคามันพีคไปแล้ว แล้วมันจะน่าจะกลับมาลงด้วยซ้ำนะคะ ตาม เอ่อ ภาวะความกลัว Recession นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เกิด Recession ขึ้นมาจริงๆ คนก็ไม่อยากที่จะทำอะไรนะคะ ลดการใช้พลังงานลงไปด้วยซ้ำ ยังไงแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ราคามันก็ต้องลงนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ามาดูกันที่สหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยบ้างค่ะ อาจารย์คะ ถ้าตอนนี้ดอกเบี้ยสหรัฐมีผลต่อระบบการเงินทั่วโลกเลย เงินที่ไหลออกจากประเทศอย่างตอนนี้ประเทศไทยเองเผชิญกับภาวะค่าเงินบาทอ่อนค่า หรือคืออ่อนค่ารวดเร็ว คือเราต้องดูเป็นรายวัน รายวันจริงๆค่ะอาจารย์ มันเกิดอะไรขึ้นคะ คือเรา เราก็โดนผลกระทบโดนหางเลขไปกับเขาด้วยใช่ไหมคะ สำหรับเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐ
ครับ ดีมากครับไม่ใช่สหรัฐอย่างเดียวสหภาพยุโรป
ค่ะ
อยู่ในลักษณะอันเดียวกันเลยก็คือเงินเฟ้อของสองกลุ่มประเทศนี้อเมริกาสหภาพยุโรปนะครับขึ้นมาสูงสุด
อืม
ของอเมริกาในรอบ สี่สิบ ปีของยุโรปตั้งแต่มีเงินสกุลยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นอเมริกาในเดือนที่แล้วเนี่ยเอ่อ เก้าจุดหนึ่ง สหภาพยุโรปเนี่ยเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
แปดจุดหก ถือว่าสูงมาก เมื่อสูงมากแบบนี้ปั๊บนะฮะธนาคารกลางทั้งสองแห่งเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องปราบเงินเฟ้อเพราะเงินเฟ้อเนี่ยอันตรายมากไม่อยากให้มันเขาเรียก
อืม
persist ก็คือว่ามันคงอยู่แบบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม จนถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แถวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการออกของอเมริกานะฮะเริ่มก่อนเลยเริ่มที่จะเรียกว่าอะไรฮะดึงเดือดเงินเข้าระบบ นะครับเลิกไอ้พวก คิว อี แต่ว่าที่ร้ายที่สุด
ค่ะ
ขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยครับรุนแรงแล้วก็ใช้เวลาสั้น
อืม
จากดอกเบี้ยศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า เริ่มครั้งแรกนะครับบวก ศูนย์จุดสองห้า ครั้งที่สองบวก ศูนย์จุดห้าสาม
ค่ะ
บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า สามเดือนเนี่ย หนึ่งจุดห้า ห้าและขณะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยครับอเมริกาเนี่ยกำลังจะมีการขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม อืม
ตอนแรกการตกใจว่าจะขึ้นหนึ่งตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าอาจจะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และยังไม่ได้จบ
อืม
นะครับปลายปีนี้จะขึ้นต่อเพราะฉะนั้นขึ้น
อืม
เวลานะปีกว่าปีเดียวนะครับยังไม่ถึงเนี่ยจะถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ยุโรปเนี่ยตอนแรกบอกว่าจะขึ้นเดือนเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ของเขาดอกเบี้ยติดลบ ศูนย์จุดสองห้า
ค่ะ
แล้วก็เดือนกันยาอีก ศูนย์จุดสอง เอาเข้าจริงๆคริสตินลากาดเอ่อนะฮะขึ้นทีหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ไปเลยเพราะฉะนั้นในกรณีก็ปลายปีนี้ก็คงจะขึ้นอีกเพื่อที่จะปรับเงินเฟ้อได้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งพอเป็นแบบนี้ปั๊บคนก็รีบอะไรครับ
อืม
capital flow ไหลออกจากประเทศ
ค่ะเงินไหลออก อืม
นำมาสู่สินทรัพย์ที่มีให้ผลตอบแทนสูงสินทรัพย์เหล่านี้ก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของดอลลาร์แม้ดอลลาร์นี่ได้ได้สองเด้งเด้งหนึ่งก็คือผลตอบแทนสูงอีกอันหนึ่งคนบอกว่า
อืม ค่ะ
recession เพราะฉะนั้นพอ recession เนี่ยดอลลาร์เป็นก็เรียกว่าอะไรครับเป็นเงินที่ปลอดภัยที่สุดก็เรียก safe haven
อืม
ก็เป็นเงินสำรองก็เลยได้สองเด้งเพราะฉะนั้นหุ้นก็ประเทศไทยก็ตกหนีไปแล้วก็เรื่องของอะไรครับเรื่องของค่าเงินบาทก็ขึ้นมาถึงสามสิบหกบาทกว่าค่าเงินเยนก็อ่อนลงเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่าเงินยูโรเนื่องจากขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเท่ากับดอลลาร์เลยนึกออกไหมครับนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม ใช่
หน่อยครึ่งในไตรมาสที่สี่เนี่ยสถานการณ์จะกลับแล้วครับเพราะว่าพอเศรษฐกิจไทยยกตัวอย่างในอัตราการเติบโตดีพวกนี้ก็จะหันกลับมาเล่นหุ้นแล้วก็ตัวค่าเงินบาทของเราเนี่ยสามสิบหกกว่าคุณจะได้เห็นอีกหน่อยนะครับลงมาที่สามสิบห้าอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้
ค่ะ อืม
ดอลลาร์ก็เหมือนกับไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยกำลัง peaking และก็น่าที่จะในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยจะถูกกระทบในทางตรงข้ามครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นอะไร
และตัวนี้ถูกกระทบยังไม่พอนะคริปโตเนี่ยก็โดนเล่นงาน
โอ้โฮ
นึกออกไหม
หนักหนักเลยค่ะค่ะช่วงหนึ่งเกิด
โอ้ยหนักเลยไอ้ทองก็ถูกเล่นงานครับ
ใช่ค่ะ ทองก็ไปกับเขาด้วย <chuckles> คือพากันไปหมดนะคะ
ได้ครับ
สมัยหนึ่งก็คือยัง ยังมีเศรษฐีใหม่นะคะ แต่ตอนนี้เศรษฐีใหม่ก็ เอ่อ ไม่ ไม่สามารถอยู่ใน เอ่อ ระยะของการเป็นเศรษฐี ทิ้งระยะในการเป็นเศรษฐีได้นานนะคะ ก็ต้องออกจากระบบไป
ได้ครับ
<chuckles> ระบบนะคะ
ครับ
การเงินยัง คือมันขึ้น
แล้วยัง
ๆ ลง ๆ สวิงมากเลย
เลย ใช่ครับแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งพอเรื่องลบเรื่องยูเครนรัสเซียก็เกิดทำให้เกิดรัฐบาลอิตาลีเนี่ยปรากฏว่าต้องยุบสภาและต้องเลือกตั้งใหม่
อืม
ปรากฏว่าไออิตาลีก็มีปัญหามากกว่าอันอื่นคือหนี้สาธารณะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของเราหกสิบกว่ายังบ่นกันเยอะแยะของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่าผลตอบแทนต่อพันธบัตรของเขาเนี่ยขึ้นมานะครับประมาณสามซึ่งคนก็เกรงกันว่าเฮ้ยมันเป็นช่องตอนเพราะฉะนั้นในกรณีก็คือในตอนเกิดวิกฤตเงินสกุลยูโรเนี่ยขึ้นมาถึงเจ็ดห่างจากของไอ้พันธบัตรของเยอรมันดีที่สุดประมาณห้าตอนนี้ห่างเป็นสองนะครับอันนี้ก็มีการติดตามดูทั้งนี้แต่จริงๆน่ากลัวไม่เคยน่ากลัวเท่าไหร่หลังจากเกิดวิกฤตทางสหภาพยุโรปได้ออกมาตรการอันหนึ่งช่วยประเทศที่มีเรื่องของการถูกเล่นงานทางด้านนี้ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะปลอดภัยแต่ก็น่าตื่นเต้นสำหรับคนที่อยู่ในวงการเงินครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้อาจารย์ดูหน่อยนะคะ คำแนะนำให้กับทีมบริหารเศรษฐกิจประเทศหน่อยว่า จากวันนี้ไปนะคะ เราจะสามารถที่จะมีคำแนะนำไหนนะคะ ให้สามารถบริหารเศรษฐกิจได้ไปจนถึงผ่านพ้นช่วงปีนี้ไปได้นะคะ มีอะไรที่ต้องดูแลเป็นสำคัญหรือว่าอะไรที่เราต้องจับตาดูเป็นสำคัญคะอาจารย์
ก็มีสองเรื่องครับ เรื่องหนึ่งคือแม้ปีนี้เราจะขยายตัวได้สามหรือ สามจุดห้า ก็เป็นอัตราการเติบโตที่ต่ำสุดในอาเซียนนะครับขณะนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นในกรณีสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องนะครับช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในลักษณะที่ให้มันสูงขึ้นซึ่งในส่วนหนึ่งเราสามารถเล่นได้นะครับเรื่องของส่งออกเนี่ยปีนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าตัวเลขนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับท่องเที่ยวนะครับคนก็บอกว่าแปดล้านผมปีที่แล้วท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นห้าแสนปีนี้ผมคิดว่าตัวเลขถึงสิบล้านเพราะฉะนั้นถ้ามีการอะไรครับเล่นตัวนี้หนักๆส่งออกนะครับ
ค่ะ
target market ให้ชัดเนี่ยเราจะเล่นกระตุ้นตรงนี้ได้อีกกับสุดท้ายก็คือว่าเราต้องบริหารก็เรียก post covid post ทางด้านยูเครนแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเศรษฐกิจที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบ ปีอัตราการเติบโตต่ำสุดในอาเซียนอันดับเก้าชนะอยู่ประเทศบรูไนสิ่งหนึ่งก็คือเราเสียความสามารถในการแข่งขันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือไม่ใช่กระตุ้นให้เศรษฐกิจฟื้นแต่ทำยังไงให้ฟื้นอย่างมีเขาเรียกมีโครงสร้างซึ่งในส่วนนี้ก็คือเป็นหลายเรื่องนะครับแต่เรื่องสำคัญที่สุดเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เราไม่เก่งเพราะเราต้องในทางเศรษฐศาสตร์ Thermal Trade Import เทคโนโลยี Medium to High End แต่ Export เทคโนโลยีที่เราเอาแรงงานไปขายเขากับอันหนึ่งก็คือคุณภาพการศึกษาเราเนี่ยมีแต่จำนวนแต่ขาดคุณภาพเพราะนั้นนี้ทำให้แรงงานต่างๆเราเนี่ยในการที่จะผลิตมูลค่าเพิ่มเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าจำกัดอันนี้คือสองประเด็นที่ต้องบริหารภายใต้เขาเรียกว่า
ค่ะ
post covid กับ post เอ่อเอ่อยูเครนนะฮะที่ประเทศต่างๆกำลังแข่งขันกันอยู่ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาให้มุมมองกับ Wealth Weekly วันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นมุมมองจากทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะคะนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองนะคะก็ท่านให้มุมมองความเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Recession Stagflation นะคะไทยเองเราแม้ว่าจะยังไม่เจอกับ Stagflation นะคะแต่สิ่งสำคัญคือการบริหารโครงสร้างนะคะที่เรายังสามารถที่จะรับมือได้เกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจดังนั้นค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เราคงต้องติดตามนะคะเรื่องของทิศทางการสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียนะคะรวมถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วแบบนี้ของสหรัฐอเมริกาเรื่องของเงินไหลออกนะคะก็จะเป็นผลทำให้เกิดความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทบ้านเราด้วยนะคะก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่างๆนานาเกิดขึ้นแน่นอนละค่ะติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ในช่วงเวลา จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยเราคงได้เห็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของยุโรปเองหรือว่าสหรัฐอเมริการวมถึงบ้านเราก็อาจจะโดนหางเลขไปด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Wealth Weekly แล้วนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ